สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติราชการ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดท่านมีคำวินิจฉัยออกมา เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการคมนาคมขนส่งบ้านเรา โดยเฉพาะเรื่องรถยนต์รับจ้างหรือว่าแท็กซี่ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ หัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือความชอบด้วยกฎหมายของกฎกระทรวงฉบับหนึ่งนะคะ คือกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจ็ด คน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะเลยนะคะ ในข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะของรถยนต์ ที่จะนำมาจดทะเบียนเป็นรถแท็กซี่เป็นครั้งแรกนะคะ
อ๋อครับครับ ข้อกำหนดที่ว่านี่มันเป็นยังไงนะครับ แล้วทำไมเอ่อถึงได้มีประเด็นข้อพิพาทขึ้นมาได้ล่ะครับ
ค่ะ ตามข้อ สี่ วงเล็บ หนึ่ง ของกฎกระทรวงฉบับนี้นะคะ เขากำหนดไว้ว่ารถยนต์ที่จะเอามาจดทะเบียนเป็นแท็กซี่ได้เนี่ยเอ่อต้องเป็นรถใหม่สำเร็จรูปจากโรงงานเลย หรือถ้าเป็นรถที่ใช้แล้วก็ต้องมีอายุการใช้งานไม่เกิน สอง ปี คือนับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีการใช้งานมาแล้วไม่เกิน สองหมื่น กิโลเมตร แล้วก็มีอีกเงื่อนไขสำคัญคือต้องไม่ใช่รถที่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรง แล้วซ่อมแซมมาจนกระทบเรื่องความปลอดภัย ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นประเด็น
อืม
คือผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่บางส่วนเขาก็มองว่ามันเอ่อไม่ค่อยเป็นธรรมกับพวกเขานะคะ
ไม่เป็นธรรมยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหมครับว่า เขามองจากมุมไหนหรือว่ากังวลเรื่องอะไรกัน
ค่ะ คือกลุ่มผู้ฟ้องคดีเขาแย้งว่าข้อกำหนดเรื่องอายุรถไม่เกิน สอง ปีเนี่ย มันทำให้การไปหารถมือสองสภาพดีๆนะคะ มาทำเป็นแท็กซี่เนี่ยมันยากขึ้น โดยเฉพาะพวกรถบ้านรถมือสองทั่วไปที่อาจจะสภาพยังดี แต่ว่าอายุเกิน สอง ปีไปแล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่าถูกจำกัดหรือเอ่อถูกบีบให้ต้องไปซื้อรถมือสองที่เป็นแท็กซี่อยู่แล้ว จากพวกนิติบุคคลหรือบริษัทเท่านั้น กลายเป็นว่าหารถจากบุคคลธรรมดาหรือแหล่งอื่น ๆ ที่อายุเกิน สอง ปีมาทำแท็กซี่ไม่ได้เลย เขาก็มองว่า เอ๊ะ อย่างนี้มันเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
อ๋อ ฟังดูแล้วก็เป็นข้อกังวลที่เอ่อพอเข้าใจได้นะครับ แล้วทางศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยเรื่องนี้ออกมาว่ายังไงบ้างครับ
ศาลท่านก็พิจารณาหลายประเด็นเลยค่ะ ประเด็นแรกนะคะศาลท่านชี้แจงว่าไอ้ข้อกำหนดเรื่องรถใหม่ หรืออายุไม่เกิน สอง ปีเนี่ย มันใช้บังคับเฉพาะกับการนำรถมาจดทะเบียนเป็นรถแท็กซี่ครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ไม่ได้บังคับกับรถที่เป็นแท็กซี่อยู่แล้ว ซึ่งการโอนรถแท็กซี่เดิมเนี่ยเขาก็มีระเบียบอื่นกำกับดูแลอยู่แล้วค่ะ
เป็นรถแท็กซี่คันเก่าอยู่แล้ว จะซื้อจะขายจะโอนให้กันก็ไม่ได้ติดเรื่องอายุ สอง ปีนี้ว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ติดค่ะ ประเด็นต่อมาที่สำคัญมากศาลท่านพิจารณาว่า การกำหนดเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย มันถือเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสาม หรือไม่ ซึ่งศาลท่านก็วางหลักไว้นะคะว่า การปฏิบัติต่อบุคคลแตกต่างกันเนี่ย จะถือว่าไม่เป็นธรรม ก็ต่อเมื่อมันปราศจากเหตุผลอันควรค่าแก่การรับฟังจริง ๆ
ครับ แล้วในกรณีนี้ล่ะครับศาลท่านมองว่าการออกกฎกระทรวงข้อนี้มีเหตุผลอันสมควรที่จะรับฟังได้ไหมครับ
มีค่ะศาลท่านไปพิจารณาจากหมายเหตุท้ายกฎกระทรวงเลยนะคะ ก็พบว่ามีเหตุผลสำคัญอยู่ คือเพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสาร ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเลย ทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ที่เปิดเสรีการจดทะเบียนแท็กซี่ เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็เป็นการกระตุ้นการแข่งขันด้วย ให้นำรถใหม่ๆ มาให้บริการกันมากขึ้นค่ะ
อืม แสดงว่าศาลเห็นว่ามีเหตุผลอันสมควรที่จะกำหนดมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะศาลยังเห็นว่ากฎกระทรวงนี้ก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าผู้ขับแท็กซี่ต้องไปซื้อรถมือสองจากนิติบุคคลเท่านั้น คือยังสามารถจัดหารถจากบุคคลธรรมดาได้ ถ้าหากรถคันนั้นยังไม่เคยจดทะเบียนเป็นแท็กซี่ แล้วก็เข้าเงื่อนไขเรื่องอายุ เรื่องระยะทาง หรือในกรณีที่เป็นการโอนรถแท็กซี่คันเดิมอยู่แล้ว ก็ทำได้ตามระเบียบการโอน พอมาชั่งน้ำหนักกัน ระหว่างประโยชน์สาธารณะโดยรวม คือการบริการที่ดี ความปลอดภัย กับผลกระทบต่อผู้ประกอบอาชีพศาลท่านจึงเห็นว่าข้อกำหนดในข้อ สี่ วงเล็บหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็ชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ ตรงนี้ศาลท่านก็ใช้หลักความได้สัดส่วนเข้ามาพิจารณาประกอบด้วยนะคะ คือดูว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม เหมาะสมกับเป้าหมายหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้กระทบสิทธิของผู้ประกอบอาชีพเกินสมควร ซึ่งศาลก็เห็นว่ามันได้สัดส่วนค่ะ
สรุปได้ว่าการกำหนดให้รถแท็กซี่ที่จะมาจดทะเบียนใหม่ ต้องเป็นรถใหม่ หรืออายุไม่เกิน สอง ปีนั้น เป็นข้อกำหนดที่ เอ่อศาลมองว่าชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่ามีเป้าหมายเพื่อยกระดับมาตรฐานและความปลอดภัย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และก็ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้ประกอบอาชีพ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะสำหรับหน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงคมนาคม แล้วก็กรมการขนส่งทางบก คือคำวินิจฉัยนี้เป็นการยืนยันหลักการที่ว่า รัฐสามารถออกมาตรการ เพื่อกำหนดมาตรฐานคุณภาพ และความปลอดภัยในการบริการสาธารณะได้ ถึงแม้ว่ามาตรการนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ตราบใดที่มาตรการนั้นมันมีเหตุผลอันสมควร มุ่งต่อประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก แล้วก็ได้สัดส่วน คือไม่ได้เป็นภาระเกินกว่าเหตุ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติราชการที่สอดคล้องกับหลักความชอบด้วยกฎหมาย และก็หลักความได้สัดส่วน ซึ่งหน่วยงานภาครัฐควรจะยึดถือเป็นแนวทางในการออกระเบียบหรือกฎเกณฑ์อื่น ๆ ต่อไปนะคะ โดยต้องชี้แจงวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์สาธารณะให้ชัดเจนด้วยค่ะ
ครับก็นับว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เรื่องการชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ส่วนรวม กับผลกระทบต่อผู้ประกอบการ และมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ หรือน่าจะขบคิดกันต่อจากเรื่องนี้ไหมครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าคิดต่อสำหรับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็คือว่า ในขณะที่การกำหนดมาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็ทำได้ตามที่ศาลท่านวินิจฉัยแล้ว แต่คำถามต่อไปก็คือว่า แล้วเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการยกระดับคุณภาพบริการ ความปลอดภัย กับสภาพความเป็นจริงทางเศรษฐกิจของผู้ประกอบอาชีพ โดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพรายย่อย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ที่มันเกิดขึ้นเร็วมากในธุรกิจขนส่งยุคปัจจุบัน จะทำยังไงให้กฎเกณฑ์ต่างๆ มันยังทันสมัย ไม่สร้างภาระที่หนักเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงบรรลุเป้าหมายเรื่องประโยชน์สาธารณะได้อยู่ อันนี้ก็เป็นโจทย์ท้าทายนะคะ ที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คงต้องพิจารณากันอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ